สวัสดีครับวันนี้วันที่19เมษายน2563นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับพี่บัญชานะครับพี่บัญชาได้เอารถLexusนะครับของลูกชายนะครับเข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ3บานหน้า60 3บานหลัง80แล้วหลังคาเป็นฟิล์มV-GARD ใสเขียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับคือฟิล์มV-GARD 3บานหน้า 60% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดได้ 97% แสงสว่างส่องผ่าน 16% แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 96% นะครับส่วน3บานหลังนะครับเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ SCR 05นะครับ 80% ปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดได้ 98% แสงสว่างส่องผ่านนะฮะ 8% แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 96.5% นะครับส่วน3บานหลังเป็นฟิล์ม V 3บานหน้าเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ SCR 020นะครับ 60% ปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับนะฮะส่วนหลังคานะครับเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับใสเขียวนะครับ เป็นฟิล์มV-GARD ใสเขียวนะครับ SCR 55นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% ปกป้องค่าอินฟราเรดได้ 84% แสงสว่างส่องผ่าน 61% แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 94% เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ นี่นะครับคือฟิล์มภายในของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ SCR 20นะครับ 60% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดได้ 97% แสงสว่างส่องผ่าน 16% แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 96% เลยนะครับนี่คือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับส่วนข้างบนนะครับเป็นฟิล์มV-GARD ใสเขียวนะครับ ที่ปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับนะฮะให้ทัศนวิสัยในการมองดาวเดือนนะครับตอนกลางคืนนะครับได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับนะฮะแล้วก็ส่วน3บานหลังนะครับเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic 80% SCR 05นะครับนะ 80% ปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดได้ 98% แสงสว่างส่องผ่าน 8% แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 96.5% นะครับ นี่นะครับ ฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic SCR 05นะครับ 80% ปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดได้ 98% แสงสว่างส่องผ่าน 8% แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 96.5% นะครับเดี๋ยวเราดูโดยรวมภายในอีกทีนะครับ ภายนอกอีกทีนะครับ นี่นะครับคือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ SCR 20นะครับ สามานหน้า 60% นะครับสามานหลัง 80% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดได้ 98% นะครับ นะฮะบานหน้าก็ 97% นะครับนะฮะแล้วก็ ข้างบนนะครับเป็นฟิล์มV-GARD ใสเขียวในซันรูฟนะครับเมื่อเราทำการติดฟิล์มเสร็จนะครับเราจะข้ามไปที่ร้านกระลาดตอง8นะครับเพื่อเข้าไปทำการล้างรถลงครีมฟื้นฟูนะครับแล้วเราก็จะมาจอดตรงนี้เพื่อที่จะทำการ เก็บฟิล์มนะครับนะฮะเก็บฟิล์มดูฟิล์มนะครับมาตากแดดตรงนี้เพื่อมีฟิล์มขึ้นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเราจะทำคลิปดีๆนะครับออกมาให้ความรู้กับท่านลูกค้าและเพื่อนๆนะครับวิธีสังเกตฟิล์มเซรามิกนะครับจะต้องไม่มีแสงสะท้อน เกิน 8-10% นะครับแล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ยาวนานถึง10 ปีนะครับสัญญานี้ท่านดิจิตอลต้องผ่านหมดเลยนะครับ วันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรฝากกดติดตามใน YouTube นะครับฝากกดกระดิ่งฝากกด Subscribe นะครับเราจะทำคลิปดีๆนะครับออกมาให้เป็นความรู้กับท่านลูกค้าและเพื่อนๆนะครับนะฮะที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ